รถครอบครัว 7 ที่นั่งคันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยนะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ภายในพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ option จัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะ option จัดเต็มให้แน่นอนระบบเซ็นเซอร์รอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ศูนย์รวมรถมือ 2 ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 400 กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะ พิงมีรถเข้ามาใหม่นะคะน้องป้ายแดงนะคะ ใครที่เป็นสายรักครอบครัวนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เลขไมล์แสนต้นๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ป้ายแดงออกห้างเลยนะคะ อยู่ประมาณ1.8 ล้านนะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์หั่นราคาลงมาครึ่งต่อครึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจนะคะตัวท็อปนะคะ น้องสีดำสวยๆ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ได้เป็น Toyota Fortuner Legender ขับ 2 นะคะ เครื่อง 2.4 ปี 2021 นะคะสำหรับคันนี้นะ1,090,000 เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางโตต้านะคะ คุณลูกค้า ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างแล้วก็ติดด้วยไฟ Daytime Running Light มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะติดกล้อง 360 องศามาให้พร้อมนะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเขาจะได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้เลยนะคะ ยางปี 2024 แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้เป็นยาง Dunlop มาให้ แม็กขอบ 20 ตัวนี้แม็กของทางศูนย์โตต้าโดยตรงเลยนะคะ มีราวบันไดสี ดำมาให้พร้อมนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ด้วยนะคะ ปุ่ม push start พวงมาลัยหุ้มแต่งสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงได้เป็นเบาะหนัง two-tone ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สีเดียวกับตัวรถสติกเกอร์มอก ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย สำหรับคันนี้นะคะ หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่แสนต้นๆนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับ cruise control adaptive ทุกอย่างมีมาให้ครบเลย นะคะ หน้าจอ touch screen จอเดิมแท้จากโรงงานเป็นจอ Android มาให้ด้วย แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ ระบบกันลื่นนะคะ ปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เป็นกล้อง 360 องศา ระบบความปลอดภัยของเขาครบเลยสังเกตได้ นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ กระจกตรงนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้มีลำโพงด้านข้างมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวนะคะโฉมนี้พิงแนะนำเลยไฟในเก๋งตัวนี้จะได้เป็นแบบ LED มาให้นะคะ ไม่มีริ้วรอยต่างๆ ไม่มีเลย เราเก็บงานให้กับคุณลูกค้าทุกชิ้นส่วนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ 1,090,000นะคะ1,090,000เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ มือจับด้านหลังจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวชาร์จแบต มาให้เรียบร้อยนะคะ option ฟังก์ชันจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ เบาะหนังสีดำ ปรับสภาพทุกอย่างคันนี้ภายในไม่ต้องปรับสภาพรถเดิม รถเดิมรถสวยรถเดิมๆกันเลยนะคะ สามารถพับเบาะไปด้านข้างได้ นะคะสำหรับคันนี้นะน่าสนใจสุดๆ option คือจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ได้เป็นเบาะ two-tone มาให้ทุกอย่างมีมาให้มีไฟส่องสินค้าด้านข้างนะคะ ถุงพลาสติกของทางศูนย์โตต้าของเขาก็ยังอยู่ตัว Legender นะคะ คุณลูกค้า ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของยางด้านหลังยางปีใหม่เลย ยางปี 2024 แม็กขอบ 20 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ ตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมาให้ นะคะ แล้วก็ตัวอักษรของเขาจะเป็นของทางสู่โตต้าโดยตรงเลยนะคะ กระจกไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ครบเลย มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างมาให้ นะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วย นะคะ ชุดไฟ ท้ายของแท้นะคะ เป็นของตัว TRD โดยตรงเลย ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ เห็นคลิปนี้นะคะ รีบโทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะณตอนนี้คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ติดฟิล์มรอบคันนะคะ ตัดขอบด้วย โครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ รถคันใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพในส่วนของตัวรถให้นะคะ เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้นะคะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางปี 2022 แม็กลมดำแม็กขอบ 20 แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อมมือจับได้เป็นแบบโครเมียมมาให้ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกัน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ จะได้เป็นกุญแจ keyless มาให้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของด้านบนคู่มือต่างๆเขาจะอยู่ตรงด้านล่างมาให้ นะคะ คุณลูกค้ายางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดนะคะ นานๆทีจะเข้ามาล็อตนี้เข้ามาอยู่ประมาณ 3 คันนะคะ พิงมาอัปเดตให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ สีขาวล่าสุดที่รีวิวไปติดจองไปแล้วคือเร็วมากบอกเลย ยิ่งถ้าลูกค้ามองหาในส่วนของว่าเฮ้ยอยากได้ รถสวยรถครอบครัวนะคะ พิงบอกเลยว่าคันนี้ option เขาจัดเต็มแล้วก็เหมาะกับลูกค้าจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Fortuner 2.4 Legender ขับ 2 ปี 2021 นะคะ 1,090,000 นะคะ เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดยอดฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะ แผ่นเพจเช็คจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลยนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆนี่เลย เป็นปี 67 นะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเปลี่ยนแบตให้ใหม่เนาะ ชุดไฟหน้าของแท้ค่ะเดิมตรงแท้จากโรงงานไปของทาง โตต้าโดยตรงหม้อนมหม้อน้ำจุดแต้มสี รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2.4 ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน จุดแต้มสีต่างๆนะคะคุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา ฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันร้อนรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีมีเล่มทุกคันนะคะ คุณลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คในส่วนของแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องแล้วก็มีการตรวจรถให้อีก 274 รายการนะคะ มีการเช็คในส่วนของ warranty หลังการขายให้อีก 30 วันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถ PPV 7 ที่นั่งตัวท็อปสีดำสวยๆเลยเลขไมล์แสนต้นๆพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็น Toyota Fortuner 2.4 Legender ขับ 2 ปี 2021 เลขไมล์แสนต้นๆนะคะ 1,090,000 เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ขอรายได้ 50,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ รายได้ไม่ถึงขอคนกู้ร่วม 1 คนนะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ มีไฟแนนซ์มีเซ็นนอกสถานที่นะคะ อนุมัติลูกค้าสามารถมารับรถได้เลยนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีเอาไปเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย 0827043253 3253 ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวเจ้าของบริษัทสามารถออกได้อยู่ในเงื่อนไขของบริษัทเท่านั้นเองนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะคลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ